ปุจฉาครับ
วิสัชนา
จากสถานการณ์ปัจจุบันการยุบสภาถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดไหมครับ
อ้าวทีนี้ก็เตะหมูเข้าปากหมาสิ เออถ้ายุบสภาตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยพรรคส้มหล่นนี่รูปปากเลยมึงชอบใจเลย เพราะว่าคนไทยมันเบื่อไงมันเบื่อไอ้พรรคเก่าๆเก่าๆทั้งหลายเนี่ยไอ้พรรคแม้แต่พรรคเกิดใหม่ก็ทำงานแล้วไม่เห็นผลในงานนะ ทีนี้ก็เอาแล้ว เออ เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อำนาจอ่ะ ประชาชนอย่างพวกเราก็ก้มหน้าก้มตารับกรรมแล้วก็ทำกินไป <laughs> รับกรรมแล้วก็ทำกินกันไป เออถึงเวลาเขาเลือกตั้งก็ตัวใครตัวเผือก แล้วทำไงอ่ะไม่ไปเลือกก็ไม่ได้นะเขาตัดสิทธิ์ ก็ ก็ไปเขียนว่าไม่เลือกเท่านั้นก็จบ เออ ลองคนไทยลองรวมหัวกันไม่เลือกมันสัก ไม่เลือกทุกพรรคเลยดูที่มันจะอยู่กับใครมันก็ให้แต่ลูกกับเมียมันเลือกเท่านั้นแหละ แม่คนอื่นไม่เลือกไปกับมันเนี่ยดูมันจะอยู่ได้ไหม ให้มันรู้ไหมว่าประชาชนเบื่อหน่ายกับการเลือกตั้งเลือกแล้วมันก็ไม่เคยตอบปัญหาให้ประเทศชาติได้เลยแล้วสร้างปัญหาอีกตลอด เหมือนไอ้กรณีไอ้ไอ้ช่องบกไอ้ไอ้เขมรเนี่ย ถามจริงอะมันเป็นเกิดจากเหตุประชาชนเหรอ ฮะ มันมาจากประชาชนเหรอสาเหตุอะ ที่มันกัดกันเนี่ยไอ้สองตระกูลมันกัดกันเนี่ยมันมันเกิดจากประชาชนเหรอแล้วทำประชาชนทำไมต้องเดือดร้อนกับเพราะมันชายแดนทั้งหลายเนี่ยคนที่จะค้าจะขายกันเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาเดือดร้อนเนี่ยเพราะว่าใครเพราะไอ้คนสองตระกูลมันกัดกันไง นักการเมืองไหม มันก็เป็นนักการเมือง เพราะมันกัดกันแล้วคนไทย ตามแนวชายแดนอยู่ยังไง คนเขมรตามแนวชายแดนอยู่ยังไง สองตระกูลกัดกันเดือดร้อนทั้งสองชาติเลย นี่แหละคือความความดีงามของนักการเมืองไทย ที่พูดการเมืองเยอะๆนี่นะมันไม่ค่อยง่วงนอนนะไอ้พวกเนี้ย นี่ถ้ากูพูดธรรมะนี่มันหลับสงบไปงั้นนะเนี่ย เอาจริงๆบรรยากาศแบบนี้มัน ยิ่งเพิ่งจะไปขุดมันขึ้นมาจากที่นอนเนี่ยนะโอ้ยป่านนี้มันเคลิ้มไปแล้วล่ะ เออแต่พูดการเมืองนี่มันจะตื่น <laughs> จบ
สาธุครับ ขออนุญาตถามเพิ่มเติมครับหลวงปู่ แต่ถ้าสมมติว่าในอนาคตจำเป็นที่จะต้องมีการบริหารประเทศเนี้ยครับ เราไม่มีหวังเลยกับพรรคการเมือง ที่จะมาถึงแล้วใช่ไหมครับหลวงปู่ ต้องการไม่ใช้สิทธิ์ใช่ไหม
<laughs> ตอนลุงตู่แกอยู่นะช่วงเศรษฐกิจตกต่ำที่สุดคือในยุคโควิดนะนะ แกยังหาเงินเข้าท้องพระคลังเข้าโครงคลังไว้ได้ตั้งสี่ห้า ตั้งสี่สี่ร้อยกว่าล้านเออสี่แสนกว่าล้าน ยุคพีคพีคเลยที่เศรษฐกิจแย่มากแต่แกก็ยังมีเงินเข้าคลังถึงสี่แสนกว่าล้าน หลังจากจบโควิดแล้วก็ยังมีเงินเหลือมาทำโครงการเยียวยาโควิดอะไรเนี่ยยังเหลือสามแสนกว่าล้าน แต่ยุคนี้ไม่มีโควิด เป็นยุคประชาธิปไตยเต็มใบจ๋าเลย แต่เงินคงคลังเหลืออยู่แสนกว่าล้าน เพราะอะไร พวกไปดึงเอามาแจกหาเสียงไง มันแจกจนเพลินจนลืมที่จะใช้หนี้โครงการจำนำข้าว คงเป็นหนี้โครงการจำนำข้าวเจ็ดแสนกว่าล้านลุงตู่แกใช้หนี้ไปจนกระทั่งเหลืออยู่ประมาณสี่แสนหรือห้าแสนล้าน สี่แสนกว่าล้าน แล้วก็จะต้องผูกเขาเรียกว่าเป็นหนี้ผูกพันเป็นภาระผูกพันที่ต้องจ่ายพร้อมดอกเบี้ยปีหนึ่งกี่หมื่นล้าน สี่ห้าหมื่นล้านต้องจ่ายทุกปีแกจ่ายมาตลอดขณะที่จ่ายหนี้ยังมีเงินเก็บถึงสาม เอ่อสามแสนกว่าล้านสี่แสนล้านบางปีสี่แสนแล้วก็สามแสน ไม่มีต่ำวันนี้ แต่ไอ้หนี้หนี้ก็ไม่ใช้เงินคงคลังก็หาย ก็ล่อยหลอ คิดดูแล้วกันแล้วจะหวังอะไร หวังอะไร เก็บผักบุ้งขายถ้ามึง <laughs> ขายใครล่ะ หวัง เดี๋ยวก็หมด แต่มันอยู่อีกสองปีก็ผ่านจนเกลี้ยงเกลี้ยงแล้วมันก็หมดอำนาจไป ตามเหตุตามปัจจัย จะไปทำไงอ่ะไล่มันมันก็ไม่ไป อีตอนมันจะมามึงก็ไปเลือกมันมาเองนี่ ใช่ไหม อะไรทำใส่หน้า เขาไม่ได้เอาหญ้าโรยให้มึงกินกันเหรอ เออ คนไทยชอบหญ้าหวานก็อย่างนี้แหละอย่ามาบ่นถึงเวลารับเวรรับกรรมก็อย่ามาบ่น มันยากลูก หาทางก็บอกแล้วอย่างที่เขียนไว้คำทำนายวันสงกรานต์ว่ามืดมนนนทการ หาอนาคตแทบไม่มองไม่เห็น ก็ได้แต่ตัวใครตัวเผือกละตัวใครตัวมัน ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเหมาะสมตามฐานุรูปความรู้ความสามารถของตนอย่าฟุ่มเฟือยฟูมฟายมากจนเกินไปนัก ไม่งั้นเอาตัวไม่รอดลูกนะเอาตัวไม่รอด แล้วสงครามมันไม่ได้หยุดนะจะว่าอิรักอิรักอิรักกับไออิสราเอลอิหร่านกับอิสราเอลมันไม่ได้รบกันตอนนี้มันหยุดยิงก็เพราะต้องการสะสมกำลังนะตอนนี้มันระดมกำลังจัดซื้ออิหร่านซื้ออาวุธสงครามเพิ่มซื้อฝูงบินจีนเพิ่มอิสราเอลยิ่งไม่ต้องเลยมันระดมซื้ออาวุธจากอเมริกาเข้าไปเพิ่ม ซื้ออาวุธจากอะไรฝรั่งเศสจากเยอรมันเข้าไปเพิ่ม จีนก็ส่งกองเรือรบเข้าไปประจำการอยู่ทะเลแดง สงครามไม่ได้หยุดนะนี่มันเพียงแค่ยกแรกเริ่มต้น ประลองกำลังว่ากูจะขายอาวุธใครได้ สรุปแล้วก็คือมันเป็นไอ้ที่ผ่านมาที่มันยิงกันตุมๆตำๆน่ะไปเป็นงานโรดโชว์อาวุธเว้ย <laughs> จริงๆว่าอาวุธใครขายได้ดีกว่าสรุปแล้วผลปรากฏว่าอิหร่านมันกลับขายอาวุธได้เพราะว่าอาวุธมันสามารถหลบลอดการสกัดกั้นของอเมริกาของอังกฤษ ของฝรั่งเอยของเยอรมันได้ มันถึงได้ถล่มอิสราเอลจนลาบไปไง เออต้องร้องขอให้หยุดยิงอ่ะ ทั้งที่ตัวเองไปยิงเขาก่อนนะแต่สุดท้ายยอมยกธงขาวหยุดยิง ให้ให้สหรัฐช่วยเจรจา ไม่งั้นอิหร่านก็ยังถล่มเพลินนะ แต่สิ่งที่ได้ตามมาคืออิหร่านขายอาวุธได้มากขึ้น ขายจรวดไอไอไอไฮเปอร์โซนิกได้ได้เยอะขึ้น แต่มันก็ต้องซื้อเข้ามามากขึ้นเพื่อจะมาเติมคลังแสงของมัน แล้ว แล้วยาแพรกอย่างพวกเราก็ต้อง ไทยเราก็ทำได้แต่นี่ไงบ้องไฟ บ้องไฟ เอาไว้ยิงกับลาวกับเขมร อย่าดูถูกนะเดี๋ยวนี้ กระทรวง กระทรวงกลาโหมโดยกรมยุทธศึกษานี่เขาทำจรวดได้แล้วเว้ย ทำจรวดได้แล้ว ยิงจากหลังวัดอ้อน้อยไปตกหน้าวัด อย่าดูถูกอย่าดูถูกเครื่องบินเขาก็ทำได้แล้ว ต้องให้กำลังใจกัน เราพวกเดียวกัน เออเราพวกเดียวกันต้องให้กำลังใจกันไม่ใช่คนละพวกแบบไอ้นายกไทย ทำอะไรได้ก็ดีทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไรทำอะไรก็ทำหนังกระติกยิงได้ไกลที่สุดก็ดีแล้ว <laughs> ต้องให้กำลังใจกัน แต่เขาก็เขาก็ซุ่มสร้างยุทโธปกรณ์ในระดับหนึ่งได้ละ ไม่ต้องไปซื้อจากเมืองนอกเมืองนา ก็ถือว่ามีเป็นพัฒนาการ ที่สมัยลุงตู่แกวางรากฐานเอาไว้เรื่องการทหารเรื่องยุทโธปกรณ์ ที่ต้องพูดอย่างนี้นะถามว่าสมัยลุงตู่ไม่มีไม่ดีเลยเหรอเยอะแยะไป ไปดูตาม ตามจังหวัดต่างจังหวัดนี่ไอ้ศาลาอะไรนะ ศาลาประชารัฐอะไรเดี๋ยวนี้หมาขี้รกเต็มไปหมดแต่ละที่แต่ละพื้นที่ เพราะว่าใครขออะไรก็ให้ไงขอให้ไปสร้างก็ไปสร้างแต่ไม่ถามว่าแล้วใครรักษา พอไม่มีคนรักษาสร้างอย่างเดียวมันจะเหลืออะไรแล้ว ลงทุนไปเป็นร้อยร้อยล้าน สุดท้ายก็ปล่อยให้หมาขี้รกหรือขี้ยามานอนเฉยๆอย่างนั้นนะ นี่คือความสูญเสียที่มองเห็นเห็น แต่แกก็ทำไปเยอะนะทั้งรถไฟรางคู่ทั้งรถไฟฟ้าทั้งสนามบินทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่งั้นก็น้ำคงท่วมบานเบือกแล้วแกก็ขุดแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นอีกสายหนึ่งอ้อมเพื่อระบายน้ำจาก จากเอ่ออะไรอ่ะ จากไอ้ไอ้ส่วนกลางก็คือจากอยุธยาปทุมธานีอะไรนั่นให้มันไหลวกไปออกทะเลได้อีกสายหนึ่งให้เร็วขึ้น แล้วก็ลอกสายน้ำเก่า แกก็ทำไว้เยอะ นะทำก็มากก็ธรรมชาติ ลูกน้องก็ไม่ได้มีดีทุกคน แต่อย่างน้อยก็มีผลงานจับต้องได้ได้คุยกันได้ได้เห็นชัดแต่ไอเนี่ยอยู่มาสองปีทำตรงไหนอะไรได้บ้างอ่ะ ยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่รู้เลยว่ามึงทำอะไรมาเนี่ยสองปีเนี่ยแต่ที่รู้ๆก็คือมึงไปทำอีเวนต์เนี่ยหลายรอบ หมดเงินไปเป็นพันล้าน ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์พาวเวอร์อะไรของมึงเนี่ยกูยังไม่เห็นอะไรเลย ผลงานมึงอยู่ตรงไหน เห็นหรือยัง ถามใครไม่ถามไปถามอีป้า เห็นอย่างเดียวอยู่ในบ้านจบ
สาธุครับ